สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนลินี ศุภนาม รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าแปด คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล ทักษะชีวิตที่ข้าพเจ้าต้องการพัฒนาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ผู้อื่น และสังคม ทักษะชีวิตมีความสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โลกปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทกับการใช้ชีวิตและการทำงาน ภาคเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป การทำงานที่ถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยี ทำให้ทักษะการทำงานแบบเก่าอาจใช้ไม่ได้สำหรับการทำงานในอนาคต ผู้ที่สามารถปรับตัวโดยใช้ทักษะต่างๆที่เหมาะสม ในการรับมือกับสถานการณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้น จึงจะสามารถปรับการทำงานได้เท่าทันโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ทักษะชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ผู้อื่นและสังคม ทักษะชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ทักษะการตัดสินใจที่แน่วแน่เด็ดเดี่ยว การตัดสินใจอย่างแน่วแน่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในความสามารถของตนเอง เพราะเมื่อสามารถทำการตัดสินใจที่มั่นคงและแน่ใจได้ จะรู้สึกว่าควบคุมสถานการณ์และผลลัพธ์ได้ดีกว่า ทักษะอาชีพที่สองหรือสาม การมีทักษะหลายด้าน ทำให้สามารถปรับตัวและทำงานในหลายตำแหน่งหรือบทบาทในองค์กรได้ดีขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเมื่อองค์กรต้องการเปลี่ยนแปลง หรือเมื่อมีการเลิกจ้าง การมีทักษะที่หลากหลายช่วยให้มีโอกาสในการก้าวหน้าในสายอาชีพที่ต่างออกไป สามารถย้ายไปยังบทบาท หรือแผนกที่สนใจได้ง่ายขึ้น ทักษะชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ทักษะการสร้างสัมพันธภาพ ทักษะการสร้างสัมพันธภาพช่วยให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพ เนื่องจากสมาชิกในทีมรู้สึกเชื่อใจและเคารพซึ่งกันและกัน การบริหารเวลาและจัดลำดับความสำคัญ การบริหารเวลาและการจัดลำดับความสำคัญมีความสำคัญต่อผู้อื่น ในแง่ของการเพิ่มประสิทธิภาพ การลดความเครียด การพัฒนาทีม และการบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ทักษะชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ทักษะการมองโลกในแง่ดี การมองโลกในแง่ดีจึงมีบทบาทสำคัญในการสร้างสังคมที่เข้มแข็ง สนับสนุนและเต็มไปด้วยความหวังและความร่วมมือ ทักษะการรับมือกับการเปลี่ยนแปลง สังคมที่มีทักษะในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลง จะสามารถเตรียมความพร้อมสำหรับความท้าทายและโอกาสในอนาคตได้ดีขึ้น ทักษะชีวิตที่ต้องการพัฒนา ทักษะการตระหนักในตนเอง ช่วยให้สามารถระบุจุดแข็งและจุดอ่อนของตนเอง และทำงานเพื่อพัฒนาตนเอง ทักษะการสร้างสัมพันธภาพ การสื่อสารที่ดีขึ้น ช่วยให้สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และความรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การสร้างความไว้วางใจ ทำให้สร้างความเชื่อมั่น และความเข้าใจระหว่างบุคคล ทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ทักษะนี้ช่วยในการพัฒนาความสามารถในการวิเคราะห์และตีความข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ และเพิ่มคุณภาพการตัดสินใจในชีวิตประจำวันและการทำงาน ทักษะการจัดการความเครียด การจัดการความเครียดอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยเพิ่มความรู้สึกพอใจและความสุขในชีวิตประจำวัน การมีทักษะในการจัดการความเครียด ทำให้สามารถรับมือกับความท้าทาย และสถานการณ์ที่เครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และส่งเสริมสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ทักษะการฟื้นตัวจากภาวะจิตตก ช่วยให้สามารถกลับมามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น โดยการจัดการกับอารมณ์และความรู้สึกที่ไม่ดี การปรับตัวต่อความท้าทาย เพิ่มความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ที่เครียด และปัญหาในชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ แนวทางการพัฒนาทักษะชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ผู้อื่น และสังคม แนวทางการพัฒนาทักษะชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง หนึ่ง การจัดการเวลา สอง การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ สาม การแก้ปัญหาและการตัดสินใจ สี่ การจัดการการเงิน ห้า การดูแลสุขภาพจิตและร่างกาย แนวทางการพัฒนาทักษะชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น หนึ่ง การสร้างความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจ สอง การรับรู้และยอมรับความแตกต่าง สาม การพัฒนาความสามารถในการทำงานร่วมกัน แนวทางการพัฒนาทักษะชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม หนึ่ง การมีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะและอาสาสมัคร สอง การส่งเสริมและปฏิบัติตามหลักจริยธรรมและความรับผิดชอบทางสังคม สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ